ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 มกราคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีความไม่แฮปปี้มีความไม่สบายใจจุกจิกหัวใจชิบหายเลยในช่วงสัปดาห์หรือ2สัปดาห์ก่อน เป็นความจุกจิกใจทั้งความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจในสิ่งรอบตัวเป็นความจุกจิกใจจากบางอย่างที่เราเองก็คิดไปเองด้วย นะครับแต่พอมาในสัปดาห์นี้นะครับจะเห็นว่าดาวหลายๆดวงเนี่ยก็โคจรไปอยู่ในภพมรณะยังอยู่ในภพมรณะอยู่แต่ ในความที่เป็นภพมรณะตรงนี้นั้น มันก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมด ผมคิดว่าชาวลัคนามิถุนจะสบายใจขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยจาก2อาทิตย์ที่แล้วจนมาถึงสัปดาห์นี้ นะครับจะรู้สึกสบายใจขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวลัคนามิถุนต้องระวังคือสุขภาพร่างกาย นะครับจะรู้สึกเปรี้ยๆเพลียๆเหนื่อยง่ายบางคนก็รู้สึก จิตตกอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระวัง ก็มองไปมองมาก็เห็นว่าดาวตั้ง5ดวงน่ะโคจรไปอยู่ในภพมรณะ นะครับดาวเจ้าเรือนตัวเองคือดาวพุธก็ไปอยู่ในภพมรณะด้วย ดาวพฤหัสนะครับดาวเจ้าเรือนความรักก็ดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปอยู่ในภพมรณะด้วย แต่ก็ยังโชคดีนะเว้ยที่มันอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งพฤหัสกับอาทิตย์เนี่ยมันเป็นคู่มิตรใหญ่ ก็ถือว่า มันก็ยังมีอะไรที่มันดีๆอยู่บ้างนะครับ วันจันทร์เป็นวันที่ไม่แฮปปี้อารมณ์เสียจุกจิกไม่สบายใจอังคารพุธสบายใจขึ้นไม่สบายใจวันจันทร์แม่งอยู่วันหนึ่งเนี่ยพออังคารพุธแฮปปี้ขึ้น พฤหัสศุกร์มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองชาวลัคนามิถุนจะเจรจาอะไรกับใครในเรื่องเงินเงินทองทองให้ไปเจรจาในวันพฤหัสและศุกร์สบายใจครับช่วง2วันนี้ติดต่ออะไรก็ได้ผล เสาร์และอาทิตย์ นะเสาร์และอาทิตย์นะครับคุณ จะปลอดโปร่งขึ้นสบายใจขึ้น นะครับฉะนั้นถ้าเราดูกันดีๆแล้วผมให้คุณจำง่ายๆดีกว่าตั้งแต่พฤหัสศุกร์ไปนั่นแหละเริ่มที่จะแฮปปี้แล้วก็สบายใจขึ้น จันทร์อังคารพุธเนี่ยยังไม่เท่าไหร่มันยังเดี๋ยวดีเดี๋ยวจุกจิกมันจะมีเรื่องทำให้คุณวิตกกังวลคิดมากและไม่สบายใจอยู่เหมือนกัน นะครับก็ อย่างไรก็ดีชาวมิถุน ต้องบอกแบบนี้ครับว่าด้วยโครงสร้างดวงนะครับของคุณในช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ ดาวพฤหัสดาวพุธดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในภพมรณะ บอกไว้เลยว่าไม่ต้องไปตั้งหวังอะไรมากเคล็ดลับคือทำอะไรทำเต็มที่แต่ไม่ต้องไปตั้งหวังมากเดี๋ยวจะได้ ถ้าเมื่อไหร่ไปตั้งหวังไปซีเรียสกับมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้กูต้องได้อย่างนั้นเขาต้องทำอย่างนี้ให้กูมึงผิดหวังแน่พวกมิถุนทั้งหลายดาวไปอยู่ภพมรณะตั้ง5ดวงเนี่ยมันครึ่งกระดานแล้วนะ มันจะมีอะไรที่มันพลิกล็อกไม่ได้อย่างหวังสูง นะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปหวังแม่งไงสรุปแล้วทำไปเต็มที่แต่ไม่ต้องไปคาดหวังเยอะ เดี๋ยวเมื่อมันจะได้มันได้ของมันเอง นะครับและนี่ก็คือคำพยากรณ์ทั้งหมดของชาว ลัคนาราศีมิถุน กับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ นะครับยังไงก็แล้วแต่ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดีถ้าเกิดจะซื้อหวยให้ซื้อในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะฮ่าฮ่าโชคดีจ้าสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล